เป็น <coughs> พลัง ศรัทธาของ ชาวพุทธธิเบตที่มาจากทางธิเบตมาจากเนปาลมาจากภูฏาน ก็จะมากราบเป็นพระ ลามะแล้วก็เป็นอานีที่มา ปฏิบัติก็ใช้เวลาประมาณ สี่เดือนที่จะมา ปฏิบัติสร้างบารมีอากราบโดย อัฏฐางคประดิษฐ์อัฏฐางคประดิษฐ์ก็มีแปดส่วน ที่มือเขาก็จะมีตัวนับมีตัวบีบ ว่าได้กี่รอบกี่รอบ ก็ยกละร้อยแปดก็คือ คุณพระพุทธห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่ ก็เป็นร้อยแปด เขาจะทำ ทุกวันใช้การ ใช้พลัง ในการกราบการไหว้บูชาเป็นการกระทำที่ ต้องใช้พลังศรัทธาที่มากที่การที่จะ ทำเช่นนี้ได้ก็ใช้ <coughs> เรียกว่าพลัง เนื่องจากว่าอยู่ทางทิเบตก็ดีเนปาลก็ดี ภูฏานก็ดีครับก็จะ มีอากาศที่เย็น ฉะนั้นการกราบการไหว้ของ <coughs> พระลามะก็ดีอานีก็ดีก็จะใช้ กุศโลบายในการที่จะ กราบอัฏฐางคประดิษฐ์ เพื่อจะช่วยให้การ ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ได้บุญไปด้วย อันนี้ก็เป็นอีกกุศโลบายที่มีความ สำคัญต่อการกราบการไหว้แต่สิ่งสำคัญคือพลังแห่งศรัทธาที่ นำพาที่ประชาชนใครทำใครได้ใครกินใครอิ่ม แล้วก็ ต่างคนต่างมีความ มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เป็นที่ตั้งแล้วก็มีความเพียรที่ ตั้งมั่นในการที่จะปฏิบัติสร้างบุญบารมี อันนี้ก็เป็นศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธ ที่ได้ ทำ สร้างบุญบารมีจะเป็นเป้าหมายที่มีความ สำคัญที่มี ชาวพุทธ มีเยอะนะครับมีเยอะการที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศล ให้ได้พลังในพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้